มื้อนี้จอมยุทธมาเปิดตู้เซฟกันจ้า อ้าว บ่แม่น ตู้ฟักนกกระทาจ้า มื้อนี้อายุครบได้ 16 มื้อแล้วเนาะค่ะ ในการฟักโตของนกกระทา น้องก็เริ่มแตกออกเป็นตัวแบบนี้ละจ้า หลังจากที่น้องตกลงมาชั้นตารางเนาะค่ะ พอขนแห้งแล้ว เฮาก็จะย้ายน้องไปที่โรงเรือนอนุบาล โดยวิธีการเก็บใส่กะละมังนี่ล่ะจ้า แล้วก็จั่งค่อยขนย้ายเอาไปเนาะจ้าเนาะ วิธีการกวาดนี่เฮาจะให้ไม้ลงถึงแกลบแล้วค่อยๆลากน้องมาเด้อค่ะ แต่ว่าด้วยคลิปวิดีโอมันยาว เฮาก็จะตัดเป็นเร็วแหน่จักหน่อย แต่ว่าอาจจะมองว่าแฮง แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้น้องแฮงเด้อจ้า เฮาจะเตรียมคอกอนุบาลไว้แบบนี้เนาะค่ะ สำหรับคอกนี้บ่ได้ใส่ฮีตเตอร์ ใส่เป็นการกกด้วยหลอดไฟ 200 วัตต์เนาะค่ะ เฮาใส่ทั้งเบิดหกหลอดเนาะค่ะ กับขนาด 6 คูณ 3 เมตรจ้า น้องสิอยู่นี่ประมาณ 10 มื้อเนาะค่ะ หลังจากหั้นแล้วก็จะย้ายไปที่โรงเรือนนกขุน อันนี้ฟาร์มนกกระทากฤษณ์นิญา อำเภอปทุมราช อำนาจเจริญ เบิ่งน้อยๆ เบิ่งคร่าวๆก่อนเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจอยากมาชมที่ฟาร์มก็ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อค่ะ